ก็ได้
อยากได้รางรถไฟอ่ะ
อืม
อยากได้รางรถไฟ
ได้
ชึบ
กดลงไหมลูก น้องเกดต้องไม่ใช่ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้วลูก แต่น้องเกดต้องเอาครั้งนี้ขึ้นทางนี้ไว้ข้างล่าง อันนี้ลงอันนี้อันนี้ยกขึ้น ยกขึ้นยกทางซ้ายขึ้นลูก ยกทางซ้ายขึ้นแล้วกดลงอย่างนี้อ่า
ดูทางซ้ายขึ้น
อ่าเล็งแล้วกดลง เล็งให้ตรงก่อนลูก ได้ไหม
เกือบได้อ่ะ เข้าไปข้างหนึ่ง
อืม
เข้าไปได้ข้างหนึ่ง
มันต้องต่ออย่างนี้เหรออ๋อต้องต่ออย่างนี้เท่านั้นพ่อไม่รู้ต้องดัน อ่ะช่วยกัน หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ โอ้โห
อืม แน่นมาก
ไหนได้ได้ยังทาทางรางรถไฟเนี่ยยกขึ้นให้ดูหน่อยลูก
ไหนต่อไป
อันนี้นี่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 
อ่ะยกขึ้นมาตรงนี้หน่อย
เงี้ยว
นี่ขั้นตอนที่หนึ่งเราต่อต่อรางแล้วมีแผ่นปูพื้นแปดอัน มีแผ่นปูพื้นทั้งหมดแปดอัน
อ่ะแผ่นปูพื้นที่ไหนเอาออกมาสิลูก
ปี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 
แผ่นปูพื้นแผ่นเล็ก
เทออกมาเลยก็ได้ครับ
ปี
มันก็ค่อยๆเทออกมา
เงี้ยว โอ้ my god บอส
อ่าแผ่นปูพื้นแผ่นเล็กอยู่ไหนนี่
อืม อืม
นี่ครบยังนับให้ครบแปดชิ้นก่อนนับให้ครบแปดชิ้นก่อนสอง
เอาไว้นี่เหรอ ทำไมอ่ะ
สามจะได้รู้ไงลูกว่ามันครบหรือยัง
สี่
สี่แล้ว
ห้า
ห้าแล้ว
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดอ่ะทีนี้มาต่อกัน เรียบร้อยเราก็ได้ทางรถไฟ
อ้าว
ที่มีเศษเหลือหนึ่งอัน
ไหนมันเล่นยังไงไหนเล่นให้ดูสิ
เงี้ยว
อืม
เอานี้ไว้ตั้งไว้ไหนอ่ะ
อืม
เอาเนี่ย
ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้หรอก
หรือว่าตรงฝั่งนู้นก็ได้อ่ะ
ตรงไหนก็ได้นะเกมอยากตั้งตรงไหนก็ได้
หรือว่าฝั่งซ้ายเนี่ย
ได้ก็ตั้งไว้ตรงนี้
หรือว่าไปเสียบยาก เนี่ยมันเสียบยาก ถ้ามันเสียบยาก
เอาเสียบตรงนี้ก็ได้ ชึบ
อันนี้นิ่งนิ่งนิ่ง
มันซ้อนกันไหมเนี่ย มันจะบังกันไหม
ซ้อน บัง
บังเหรอทำไงดี
ใช่แล้วก็
ขยับอันนี้ออกไป
เอา ได้ ไปตรงนู้น
หายบังยัง
หายแล้ว
หายแล้วดูสิให้กล้องดูสิ
นำมารีวิว
รีวิวดูสิกล้อง
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ติ้งติ้งติ้งเอารถไม่ได้วิ่งแบบนี้รถวิ่งทางนี้
อ่า
เปิดเนาะ
มันก็พอดีกับแม่เลยนะคันนี้
มันเป็นทางรถไฟตรงนั้นนะ
มันพอดีด้วยนะ
นี่ถ้ารถไฟมาเราก็จะต้องกั้นมัน
นิ่งนิ่ง
ติ้ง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  วันนี้ต่ออะไรมาบ้างวันนี้ต่ออะไรลูก
ต่อ ต่อติงติงติง
ทางรถไฟ ใช่ไหมไม้กั้นทางรถไฟกับสัญญาณเตือนทางข้ามทางรถไฟใช่ไหมครับ โอเค ต่อเสร็จยังสวยไหม
สวย
สวยเยี่ยมสวัสดีครับบ๊ายบายก่อน
พ่อคะเปิดแรงได้ด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
ครับ พ่อ รถไฟยังไม่มา
นี่เรากั้นไว้เลยเดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวเอาเอาที่เปิดเสียงมาเปิดต้องต้องมีเสียงน้อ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 งไหม
พ่อ เฮ้ย ฮะ
มีไหมที่มันมีเสียงไหม นั่ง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 ไม่มีแล้วเหรออันอันไหนมันมีเสียงต้องน้องน้องบ้างไหม อันนู้นเสียงแบบแบบไหนมีเสียงไหม อันนั้นมีเสียงไหมไฟอ่ะ อยู่ไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ อยู่ไหนอีกอันหนึ่งมันมีเสียงไหมนั้นอ่ะ มีเสียงแบบไหน อ๋อ